ตัวท้องมีงอครับตัวท้องมีงอครับเอาแล้วครับงอใช่ไหมงอใช่ไหมเอาอีก
Fight night, lights bright.
และคนที่จะชนะ ในไฟต์นี้ ก็คือผมเคยจัดอันดับมองว่าเพชรทนงคือคนที่เก่งที่สุดในกติกาคิกบ็อกซิ่งของประเทศไทย ผมเคยจัดอันดับไว้แบบนั้น ซึ่งจากที่ฟังสัมภาษณ์ ของคุณชาตรี ล่าสุดผมก็รู้สึกว่าหรือ YukiYoza จะเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่อาจจะเก่งที่สุดในญี่ปุ่นณปัจจุบันหรือเปล่า ก็เท่ากับว่า คิกบ็อกซิ่งเก่งที่สุดของไทยกับเก่งที่สุดของญี่ปุ่นกำลังจะปะทะกัน ก่อนทำคลิปนี้ผมก็เลยไปดูฟอร์มของเพชรทนงตอนเจอกับรามาซานอฟแล้วก็ไปดู YukiYoza เจอกับอาสมานอฟเปรียบเทียบฟอร์มว่าใครเก่งกว่า ซึ่งอาจจะบอกได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าคู่ชกของ YukiYoza เนี่ยโคตรเก่งเลยคืออาสมานอฟเนี่ยผมแทบจะเอาเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ใน 6 ยอดกุมารด้วยซ้ำไป คืออาสมานอฟโคตรเก่งจริงๆ ฉะนั้นคู่ต่อสู้ของเพชรทนงซึ่งก็คือรามาซานอฟเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ดูยังไม่เท่ากับอาสมานอฟนะในสายตาผมอะเทียบทักษะการต่อสู้ว่าใครเหนือกว่าระหว่างเพชรทนงกับ YukiYoza เอาให้มันรู้กันไปข้างหนึ่งตอนนี้ผมมีคำตอบในใจเรียบร้อยแล้ว